เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นคงจะเคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า ไทยแลนด์ดินแดนแห่งรอยยิ้มใช่ไหมครับ รอยยิ้มพิมพ์ใจ น้ำใจงาม วัฒนธรรมงดงาม อาหารอร่อย เป็นเสน่ห์ที่ใครๆนั้นก็หลงรัก แต่ท่านผู้ชมครับ เบื้องหลังรอยยิ้มอันแสนอบอุ่นนั้น มันกลับซ่อนสถิติการนอกใจอันดับต้นๆของโลกเอาไว้ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดกันหรอกครับ ประเทศไทยของเรานี่แหละครับ ดินแดนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความอ่อนโยนนั้น กลับมีอัตราการนอกใจสูงอย่างน่าตกใจ เอ๊ะ หรือว่าภาพลักษณ์ที่เราเห็นนั่นนะครับ มันจะเป็นเพียงแค่มายา หรือว่าเบื้องหลังแล้ว คนไทยเจ้าชู้กว่าที่เราคิดกันเอาไว้ แน่นอนครับว่าหลายๆท่านนั้นก็อาจจะไม่อยากเชื่อกันใช่ไหมครับ และผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละครับ ที่ตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อเรื่องราวเหล่านี้ แต่ข้อมูลจากหลายๆสำนักไม่ว่าจะเป็น World Population Review Durex Global Sex Survey หรือแม้แต่ผลสำรวจจากเว็บไซต์ Insight Monkey ต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันครับ นั่นก็คือประเทศไทยติดอันดับแชมป์นอกใจมาอย่างยาวนานแล้ว คำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวผมนะครับก็คือทำไม ทำไม และทำไมครับ ทำไมประเทศไทยเนี่ยถึงได้ติดอันดับแชมป์นอกใจแบบนี้ล่ะ อะไรคือปัจจัย อะไรคือสาเหตุ และในคลิปนี้นะครับทุกท่าน ในไลฟ์ ThaiWikiHow นั้นจะพาทุกท่านนั้นไปหาคำตอบกันครับ ไปเจาะลึกถึงรากเหง้าของปัญหา พร้อมกับวิเคราะห์ สังเคราะห์ เอ๊ะ แล้วก็ตีแผ่กันได้เห็นๆเลยทีเดียวครับ เอาละครับท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกันว่า ทำไม ผมขอพาทุกท่านนั้นไปดูตัวเลขสุดตะลึง ที่เป็นเหมือนกับหลักฐานมัดตัวครับ ชี้ชัดว่าประเทศไทยนั้นติดอันดับต้นๆของโลก ในเรื่องของการนอกใจ โดยผมได้รวบรวมข้อมูลจากหลายๆแหล่งครับ ไม่ว่าจะเป็น Durex Global Sex World Population Review หรือ Insight Monkey มาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมกันครับ และผลการสำรวจของดูเร็กนะครับ ประจำปี สองพันสิบหก นั้นก็ได้พบว่าประเทศไทยนั้นมีอัตราการนอกใจสูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครองอันดับหนึ่ง แซงหน้าประเทศฝรั่งเศสที่ได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนอิตาลีอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอรมันอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ แล้วก็เดนมาร์กอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ประเทศที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความโรแมนติกอย่างฝรั่งเศส อิตาลี ยังต้องยอมซิโรราบให้กับประเทศไทยเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ดูเร็กนะครับ World Population Review นั้นก็จัดอันดับให้ประเทศไทยนั้นอยู่ที่อันดับที่ห้าของโลกครับ ด้วยอัตราการนอกใจอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม้จะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งก็ตามครับ แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่ดีนะครับ ส่วน Insider Monkey นั้นก็จัดอันดับประเทศไทยให้อยู่อันดับที่สิบ ด้วยอัตรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ยังสูงกว่าหลายๆประเทศในโลกอยู่ดีครับ ตัวเลขเหล่านี้นะครับมันก็ได้สะท้อนให้เห็นว่าการนอกใจในสังคมไทยนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไปแล้วครับ มันกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่และน่าห่วงมากขึ้นเรื่อยๆครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปล่ะว่าคนไทยเจ้าชู้กันหมดนะครับ เพราะว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ภาพรวมเท่านั้น ยังมีปัจจัยอีกหลายอย่างที่เราเองต้องนำมาพิจารณาร่วมด้วยนะครับ และตัวเลขที่เราเห็นกันนะครับ มันก็เป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำ มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของปัญหาเท่านั้นครับ ส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำซึ่งมันใหญ่กว่ามากนะก็คือเรื่องราวความสัมพันธ์ แล้วก็ปัจจัยต่างๆที่มันซับซ้อนเกินกว่าที่จะตัดสินกันด้วยตัวเลขเพียงอย่างเดียวนั่นเองครับ สมมุตินะครับว่ามีคนสองคนครับแต่งงานกันมาสิบปีเลยนะครับ อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยฝ่ายชายก็ดันไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่น สถิติก็จะบันทึกว่ามีการนอกใจเกิดขึ้น แต่ว่าสถิตินั้นก็จะไม่ได้บอกนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคู่ของคนทั้งสองคนครับ ภรรยาอาจจะละเลยสามี หรือสามีนั้นอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจ หรือทั้งคู่น่ะอาจจะหมดรักกันไปตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังคงอยู่ด้วยกันเพราะว่าหน้าที่หรือลูกเท่านั้นแหละครับ เห็นไหมนะครับท่านผู้ชม การนอกใจน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แบบขาวกับดำ มันมีเฉดสีเทาอยู่มากมายครับ มีเหตุและผล มีที่มาที่ไปที่เราต้องทำความเข้าใจ ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าการนอกใจน่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ผมก็อยากให้เรามองปัญหาอย่างรอบด้านครับ ก่อนที่เราอ่ะจะตัดสินใคร แน่นอนนะครับว่าเราทุกคนน่ะต่างถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมครับ ให้รักนวลสงวนตัวและซื่อสัตย์ต่อคู่ครองใช่ไหมครับ ค่านิยมนี้น่ะมันก็ฝังรากลึกลงมาในสังคมไทย ผ่านคำสอนของพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่ในวรรณคดีไทยที่อยู่ในบทเรียนเลยครับหลายๆเรื่องนะครับ ที่มักจะยกย่องเชิดชูตัวละครที่รักเดียวใจเดียว จนกลายเป็นมาตรฐานของความรักที่ใครๆก็ใฝ่ฝันทำไมประชดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าสังคมไทยก็นั้นมีช่องว่างหรือมุมอับบางอย่างที่มันเปิดโอกาสให้เกิดการนอกใจได้ง่ายขึ้น แบบง่ายมากเลยครับ ราวกับว่ามันเป็นกับดักที่รอให้ใครบางคนครับพลาดพลั้งตกลงไป การนอกใจมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะครับ มันซับซ้อนมาก มันซ่อนเงื่อนครับ มีปัจจัยมากมายที่ทำให้คนเราอ่ะเผลอใจ เผลอกายไปกับคนอื่น โดยเฉพาะในสังคมที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ แล้วก็การแข่งขันแบบนี้นะครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศหนุ่มไฟแรงกำลังทำงานหนักเลยครับ กลับบ้านก็ดึกดื่นทุกวันน่ะ เจอแต่กองงานเอกสารคอมพิวเตอร์ จนแทบจะไม่มีเวลาให้คนรักเลย โทรหากันก็แค่แบบแป๊บๆใช่ไหมครับ นานวันเข้าอ่ะ ความสัมพันธ์นั้นมันก็จะเริ่มเหินห่าง จืดจางเหมือนกับต้มยำกุ้งที่ขาดน้ำพริกเผานั่นแหละครับ แล้ววันหนึ่ง คุณก็ได้เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ หน้าตาสะสวยเลย นิสัยน่ารักเข้าอกเข้าใจ แถมยังคอยรับฟังปัญหาของคุณอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว แถมยังคอยให้กำลังใจด้วยนะครับ เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปจากคนที่รักเรา ความรู้สึกดีๆแบบนี้น่ะ มันก็จะเริ่มก่อตัวขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย เหมือนกับต้นกล้านั่นแหละครับ ที่ได้รับน้ำ ได้รับแสงแดดอย่างพอเหมาะ แล้วพอถึงจุดหนึ่งครับ เส้นบางๆระหว่างความรักกับความหลงก็เริ่มเลือนลาง ความใกล้ชิดความผูกพันที่เกิดขึ้นในที่ทำงาน มันก็ทำให้คุณนั้นเผลอใจไปกับเพื่อนร่วมงานโดยไม่รู้ตัว นี่แหละครับ ตัวอย่างหนึ่งของปัจจัยที่ทำให้เกิดการนอกใจ เอ๊ะ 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 อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่าผมน่ะกำลังแก้ตัวให้คนนอกใจอีกนะครับ ผมก็แค่ชี้เห็นนะครับว่าการนอกใจน่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความเจ้าชู้เพียงอย่างเดียวครับ แต่ว่ามันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่มันซับซ้อนกว่านั้น ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจเพื่อที่จะได้ป้องกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนั่นเองครับ คำถามที่ตามมานะครับก็คือว่าแล้วสังคมไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับที่มันเอื้อต่อการนอกใจเหรอเนี่ย ฟังดูนะครับมันเหมือนกับว่าสังคมไทยครับ มันดูเหมือนจะเอื้อให้คนนอกใจกันง่ายจังเลยนะครับ เหมือนกับว่าสังคมอ่ะเป็นใจให้คนนอกลู่นอกทางกันง่ายๆเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเราอ่ะลองพิจารณาดูดีๆ เราก็จะพบว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ในวัฒนธรรม ค่านิยม แล้วก็วิถีชีวิตของคนไทยเราครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดการนอกใจได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับ ต้องขอพูดถึงค่านิยมที่มองว่าผู้ชายเจ้าชู้อ่ะเป็นเรื่องธรรมดาครับ เหมือนกับเสือที่จะต้องมีเหยื่อหลายตัว กิ๊กเยอะยิ่งแสดงถึงความสามารถความเก่งกาจของผู้ชายคนนั้น ซึ่งค่านิยมแบบนี้นะครับ มันฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยมานานแสนนานแล้วครับ จนบางคนก็มองว่าการมีเมียน้อยน่ะ มันเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติว่าหนุ่มใหญ่คนหนึ่งครับ ขับรถหรูแต่งตัวดี มีสาวสวยนั่งข้างๆ หรือหลายคนนั้นก็อาจจะบอกว่าเท่รวยมีเสน่ห์ โดยที่ไม่ทันได้ฉุกคิดเลยครับว่า จริงๆแล้วสาวสวยคนนั้นน่ะ อาจจะเป็นเมียน้อยก็เป็นไปได้ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ในสังคมไทยครับ ที่มันยังคงอนุรักษ์นิยมอยู่มาก ผู้หญิงเนี่ยกลับถูกคาดหวังให้อดทน ยอมรักษาครอบครัว แม้ว่าสามีจะนอกใจก็ตามครับ หลายคนนั้นถูกปลูกฝังมาให้เชื่อว่า การที่สามีนอกใจน่ะมันก็เป็นเพราะว่าผู้หญิงอ่ะไม่ดีเอง ไม่สวยพอ ไม่เก่งครับ ไม่สามารถดูแลสามีได้ทำให้ผู้หญิงอ่ะต้องพยายามประคับประคองครอบครัวเอาไว้ แม้ว่าจะต้องเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม เห็นไหมนะครับ ความไม่เท่าเทียมทางเพศแบบนี้น่ะ มันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่เอื้อต่อการนอกใจในสังคมไทย มันทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจ มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ ส่วนผู้หญิงอ่ะก็จะต้องยอม ต้องอดทน เพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่นๆนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ ค่านิยมที่ให้ความสำคัญกับหน้าตา ฐานะ และความสำเร็จ มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ทำให้เกิดการนอกใจครับ บางครั้งอ่ะผู้ชายก็อาจจะนอกใจเพราะว่าต้องการยกระดับตัวเอง อยากได้ภรรยาที่สวยกว่า เก่งกว่า มีหน้ามีตาในสังคม หรือบางทีก็เพื่อเสริมบารมีครับ อยากได้คู่ควงที่ดูดี มีฐานะ มาช่วยเสริมภาพลักษณ์ของตัวเอง หรือแม้แต่ประชดคู่ครองที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าที่ควรก็เป็นไปได้นะครับ ในขณะที่ผู้หญิงบางคนนะครับก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของผู้ชายที่มีฐานะที่ดีกว่า หวังว่าจะได้ใช้ชีวิตที่ดีขึ้น สบายขึ้น หรือหลุดพ้นจากความยากจน นอกจากนี้นะครับวิถีชีวิตของคนไทยที่เร่งรีบแข่งขันทำงานหนัก จนไม่มีเวลาให้ครอบครัวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย ที่ทำให้ความสัมพันธ์เหินห่าง จืดจาง เปิดโอกาสครับ ให้มือที่สามนั้นเข้ามาแทรกกลางได้ง่ายยิ่งขึ้น ยิ่งในยุคโซเชียลมีเดียที่การติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆนั้นเป็นเรื่องง่ายครับ แค่เพียงแค่ปลายนิ้วเรา ยิ่งทำให้การนอกใจนั้นเกิดขึ้นได้ง่าย และรวดเร็วกว่าเดิม แนบเนียนกว่าเดิม คิดดูนะครับ สามีภรรยาคู่หนึ่งทำงานบริษัทเดียวกันน่ะแต่แทบจะไม่ได้คุยกันเลย ภรรยาทำงานฝ่ายการตลาดนั้นต้องประชุมคุยงานกับลูกค้าตลอดเวลา ส่วนสามีก็เป็นโปรแกรมเมอร์ครับ ก็ได้แต่นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์แล้วแหละครับ เขียนโค้ดทั้งวัน พอกลับถึงบ้านนั้นก็เหนื่อยครับ ต่างคนต่างเล่นโทรศัพท์ดูทีวี จนลืมไปว่าข้างๆอ่ะยังมีคนรักกันอยู่ด้วย แล้วแบบนี้น่ะ จะไม่ให้ความสัมพันธ์มันเหินห่างได้ยังไงล่ะครับ พอความสัมพันธ์มันจืดจาง ช่องว่างในหัวใจนั้นก็เริ่มกว้างขึ้น มือที่สามก็ได้ถือโอกาสนี้นะครับ แทรกเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไปได้อย่างง่ายขึ้น การนอกใจที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้น่ะมันไม่ได้เป็นแค่พฤติกรรมส่วนบุคคลนะครับ ที่เกิดขึ้นเพราะว่าความโลเล หรือความไม่พอของคนคนเดียวครับ แต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงโครงสร้างค่านิยม และความสัมพันธ์ของคนในสังคมด้วย โดยเฉพาะในสังคมไทยเรานี่แหละครับ ที่วัฒนธรรมแบบปิตาธิปไตย หรือที่เรียกกันว่าระบบชายเป็นใหญ่นั้นยังคงอย่างรากลึกฝังแน่นอยู่ในทุกอนูของสังคม ผู้ชายนั้นก็มักจะถูกมองว่า เป็นผู้นำผู้หาเลี้ยงครอบครัว เป็นเสาหลักของบ้าน มีอำนาจเหนือกว่าผู้หญิงในหลายๆด้าน ค่านิยมแบบนี้นะครับ มันก็จะส่งผลต่อบทบาทและความคาดหวังในความสัมพันธ์ระหว่างชายกับหญิง อย่างมากผู้ชายก็ถูกคาดหวังให้เป็นผู้นำเป็นผู้ปกครองที่แข็งแกร่ง หาเงินเก่ง ส่วนผู้หญิงนั้นก็ถูกคาดหวังให้เป็นแม่บ้านแม่เรือนเรียบร้อยอ่อนหวาน คอยดูแลสามีและลูกๆ แล้วพอมันเป็นแบบนี้นะครับ หลายครั้งนั้นมันก็เลยทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ ฝ่ายชายนั้นอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีอำนาจมากกว่า มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ รวมถึงการนอกใจ ในขณะที่ฝ่ายหญิงเองก็อาจจะต้องอดทน ต้องยอมครับ เพราะว่ากลัวจะถูกทิ้ง กลัวว่าจะไม่มีใครดูแล นอกจากเรื่องของโครงสร้างทางสังคมแล้วก็ค่านิยมต่างๆแล้ว การนอกใจน่ะยังสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในการสื่อสารแล้วก็ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวด้วยนะครับ หลายคู่รักเองก็ขาดการพูดคุย แบ่งปันความรู้สึกซึ่งกันและกันครับ มันเหมือนกับต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิต โดยที่ไม่เปิดใจพูดคุยกันอย่างแบบจริงจังถึงปัญหา ความต้องการหรือความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองเลยครับ ลองนึกภาพนะครับ สมมุติครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ แต่งงานกันมาได้หลายปีแล้วมีลูกด้วยกัน ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ชายคาเดียวกันใช่ไหมครับ แต่กลับไม่ค่อยได้พูดคุยกันเลย เจอกันก็แค่ตอนรับประทานอาหาร ตอนดูทีวี หรือตอนเข้านอน โดยที่แทบจะไม่มีปฏิสัมพันธ์ ไม่มีการสื่อสารกันแบบแท้จริงอะแบบนี้มันก็ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างกันครับ ทำให้เกิดความเหงา ความรู้สึกโดดเดี่ยว แม้ว่าจะมีคนอยู่ข้างๆครับ แต่มันก็เหมือนกับไม่มี และเมื่อเกิดความไม่เข้าใจสะสมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในที่สุดแล้วมันก็อาจจะกลายเป็นต้นเหตุของการนอกใจได้ บางคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าการพูดคุย การแบ่งปันความรู้สึกนั้นเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับ เป็นเรื่องที่น่าอาย หรือกลัวว่ามันอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้ง แต่ท่านผู้ชมครับ การสื่อสารที่ดี การเปิดใจพูดคุยกัน มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคู่ครับ มันช่วยเราอะเข้าใจกันมากขึ้น ช่วยแก้ไขปัญหา ช่วยลดความขัดแย้ง และที่สำคัญก็คือ มันจะช่วยเติมเต็มช่องว่างในหัวใจ ทำให้เราอะรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ แล้วก็ลดโอกาสที่จะเกิดการนอกใจได้ มาถึงจุดนี้นะครับ หลายๆท่านนั้นก็อาจจะสงสัยว่า อะไรกันนะ ที่มันดึงดูดให้คนเราอะนอกลู่นอกทางกันได้ ก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่า แรงดึงดูดที่ว่านี้น่ะมันก็มีหลายระดับนะครับ หลายรูปแบบอีกด้วย ซับซ้อนยิ่งกว่าเกมโชว์ในทีวีเสียอีก บางคนนะครับอาจจะเผลอใจได้เพราะว่าความเหงา ความเบื่อหน่ายในชีวิตคู่ ที่มันแบบจืดชืด เหมือนกับข้าวผัดที่ไม่ได้ใส่ซีอิ๊ว รสชาติมันก็จะจืดๆชืดๆ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น เหมือนกับนั่งรถแท็กซี่ ไม่ได้นั่งรถไฟเหาะอย่างนี้ครับ แล้วพอเจอคนใหม่ที่แบบสดใส น่าตื่นเต้น มันก็จะเหมือนกับต้มยำกุ้งครับ รสจัดจ้าน เปรี้ยว เค็ม เผ็ด ครบรสเลยทีเดียว ก็เลยเผลอไผลไปลองชิมดูบ้างครับอะไรแบบนี้นะครับ บางคนนั้นอาจจะหวั่นไหวไปกับความเร้าใจ กับความลับ สิ่งต้องห้ามที่มันท้าทายครับ มันเหมือนกับการปีนเขาที่แบบเสี่ยงอันตราย แต่ก็ดึงดูดให้พิชิต ยิ่งปิดบังมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเร้าใจมากขึ้นเท่านั้น มันเหมือนกับที่เขาว่ากันว่า ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนั่นนะครับ บางคนนั้นอาจจะไขว่คว้า หาสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตคู่ครับ อย่างเช่นความรัก ความเข้าใจในการยอมรับ มันเหมือนกับจิ๊กซอว์ที่หายไปหนึ่งชิ้น ทำให้ภาพนั้นมันไม่สมบูรณ์ แล้วพอเจอคนที่เติมเต็มนะครับ ส่วนที่แบบขาดหายไปน่ะ มันก็เลยเกิดแรงดึงดูดอย่างรุนแรงแบบไม่อาจต้านทานได้เลยครับ แต่ท่านผู้ชมครับ แรงดึงดูดที่ว่านี้น่ะ มันก็เหมือนกับไฟนะครับ ถ้าใช้อย่างถูกวิธีน่ะ มันก็จะให้ความอบอุ่น ส่องสว่าง นำทางเรา แต่ถ้าเราใช้แบบผิดวิธีนั้น มันล้างผลาญเผาผลาญทุกอย่างจนมอดไหม้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วทุกท่านเชื่อไหมครับว่าเงินเนี่ยมันก็มีส่วนที่ทำให้คนน่ะเกิดการนอกใจกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับลองมองเงินในแง่ของมุมมองของสิ่งยั่วยวนแล้วล่ะก็ มันก็จะเป็นเหมือนกับตัวแทนของความมั่นคง แล้วก็ความสะดวกสบาย หรือแม้กระทั่งอำนาจในสังคมของเราเลยนะครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณน่ะเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ ทำงานงกงกหาเช้ากินค่ำมีรายได้ก็แค่ แบบพอเลี้ยงตัวเองไปวันๆเนี่ย แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยจู่ๆก็มีเจ้าของธุรกิจรวยระดับมหาศาลครับ แบบมหาเศรษฐีเลย ขับรถหรูครับ มีบ้านหลังใหญ่ มาตกหลุมรักคุณแบบนี้เนี่ยแถมยังเสนอชีวิตที่แบบหรูหราสุขสบายราวกับเจ้าชายหรือเจ้าหญิงในนิยายให้กับคุณแบบนี้นะ คุณจะปฏิเสธไหวไหมล่ะครับ แหม บางคนนั้นก็อาจจะหวั่นไหวไปกับเงินทองกระเป๋าแบรนด์เนมรถสปอร์ต คอนโดหรูที่คนใหม่มอบให้จนลืมความรักความผูกพันที่มีให้กับคนเก่าไปเลยก็ได้นะครับ เหมือนกับปลาที่ติดเบ็ดเพราะว่าเหยื่อที่ล่อตาล่อใจยังไงอย่างนั้นนะครับ หรือบางคนน่ะอาจจะใช้เงินเป็นเครื่องมือในการซื้อความรัก ซื้อความสัมพันธ์แบบไม่จริงใจ เหมือนกับการซื้อขายสินค้าที่หมดเงินเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ ความสัมพันธ์มันก็หมดลงเมื่อนั้นครับ แหม น่าเศร้าเนาะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ย ผมเชื่อนะครับว่าเงินน่ะมันไม่ใช่ปัจจัยหลักหรอกครับที่ทำให้คนน่ะนอกใจกันนะครับ จริงอยู่ครับว่าเงินน่ะมันอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนบางคนน่ะไขว้เขวได้ แต่ความรักที่แท้จริงน่ะมันประเมินค่าไม่ได้ด้วยเงินทองเพชรพลอยใดๆครับ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ของคนสองคนนะครับ มันแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆ ซื่อสัตย์ต่อกันจริงๆแล้วล่ะก็ ต่อให้มีเงินทองมากองเท่าภูเขาก็ล่อลวงไปไม่ได้หรอกครับ จริงไหมครับ แน่นอนครับว่าความรักที่แท้จริงอ่ะมันก็จะต้องมีมากกว่าเงิน มันต้องมีความเข้าใจ ความซื่อสัตย์ แล้วก็ความเอาใจใส่ และที่ขาดไม่ได้หรือสำคัญที่สุดเลยครับก็คือความไว้ใจซึ่งกันและกัน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะเงินมันก็อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่เข้ามาทดสอบความรักของใครหลายๆคนได้เหมือนกัน ผมขอยกตัวอย่างเรื่องราวของพี่สมชายกับน้องน้ำหวานแล้วกันนะครับ พี่สมชายชื่อสมมุติน้องน้ำหวานชื่อจริง พี่สมชายนี่ครับเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ หน้าตาก็ธรรมดาครับ รายได้ก็ธรรมดา แต่เป็นคนใจดีรักครอบครัวครับ ส่วนน้องน้ำหวานเนี่ยเป็นสาวสวยครับ หน้าตาเนี่ยโอ้โหสละสลวย สมชื่อน้ำหวานจริงๆเลย แต่ก่อนก็เรียนครับ พอพี่สมชายนะครับ แกส่งน้องน้ำหวานเรียนจบนะครับ น้องน้ำหวานเนี่ยก็จับพลัดจับผลูมาทำงานเป็นพริตตี้ครับ แล้วก็ออกโชว์ตัวเรื่อยมาครับ ในช่วงแรกๆนะครับ ความรักของทั้งคู่นั้น มันก็หวานชื่นมื่นเหมือนกับคู่รักทั่วๆไปครับ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ด้านมีเสี่ยต๊อดกำพลครับ นักธุรกิจเจ้าของโรงงานใหญ่โต ขับรถหรูมาติดพันน้องน้ำหวานเข้า เสี่ยพี่ต๊อดเนี่ยก็ทุ่มเงินซื้อของแบรนด์เนมครับ พาไปเที่ยวต่างประเทศแบบเปย์ไม่อั้นเลยครับ เพื่อเอาชนะใจน้องน้ำหวาน ในขณะที่พี่สมชายครับ ก็ได้แค่พาน้องน้ำหวานน่ะไปทานข้าวดูหนังเดินเล่นธรรมดาธรรมดาครับ สุดท้าย น้องน้ำหวานก็เลือกเส้นทางชีวิตที่ดีกว่าครับ ไปอยู่กับพี่ต๊อดกำพล ทิ้งให้พี่สมชายนั้นอกหักเสียใจอยู่คนเดียวซะยกใหญ่เลยครับ จนพี่สมชายเนี่ยโทษตัวเองวันแล้ววันเล่าครับ ผมเองก็เคยเห็นเพื่อนบางคนนะครับที่ยอมแต่งงานกับคนรวยครับ หรือชาวต่างชาติ เพื่อหวังจะยกระดับฐานะทางสังคม หรือหนีความยากจนเหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็กลับต้องแลกกับความทุกข์ความอึดอัด เพราะว่าขาดความรักความเข้าใจที่แท้จริงในชีวิตคู่ บางคนนั้นก็ต้องทนอยู่กับชีวิตคู่ที่ไม่มีความสุข เพื่อเงิน เพื่อฐานะ เพื่อครอบครัวครับ บางคนนั้นก็เลือกที่จะเดินออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้จะต้องลำบากยากจนเหมือนเดิม แต่ก็เพื่ออิสรภาพของตัวเองนั่นแหละครับ เรื่องนี้นะครับมันก็ทำให้ผมนั้นคิดถึงน้องคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนที่สวยหน้าตาดี แต่ฐานะทางบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างจะแย่ครับ พ่อแม่นั้นก็แก่เฒ่าแล้วทำงานหาเลี้ยงลูกๆ น้องแกก็เลยมีความฝันครับ อยากจะแต่งงานกับคนรวย เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อที่จะได้แบบดูแลพ่อแม่ได้ แบบถ้าเราถามสเปคน้องนะครับว่า เนี่ยน้องมีสเปคแบบไหน น้องจะตอบเลยครับว่า หล่อรวยนะครับ โอ้โห แบบมั่นมาก และแล้ววันหนึ่งครับโอกาสก็มาถึง คุณน้องนั้นก็ได้พบกับลุงโรเบิร์ต ชาวต่างชาติวัยเกษียณที่ร่ำรวยคนหนึ่งเลยทีเดียวครับ ลุงโรเบิร์ตเนี่ยแกหลงไหลนะครับในความสวยงามของเด็กสาวชาวอีสานเป็นอย่างมาก แล้วก็ไม่รู้ยังไงครับ จับพลัดจับผลูมาคุยกันยังไงไม่รู้ครับ ก็เลยไปขอน้องเขาแต่งงาน แม้ว่าน้องเขานะครับจะแอบเมาส์กับคนทางบ้านครับ หรือว่าญาติๆน่ะว่าไม่ได้มีความรักกับลุงโรเบิร์ตเลยก็ตาม แต่ด้วยความหวังที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตน้องได้ครับ น้องจะได้ไปทำงานเมืองนอก น้องก็เลยตอบตกลงครับ หลังแต่งงานนะครับ น้องคนนั้นน่ะก็ได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่กับลุงโรเบิร์ตที่ต่างประเทศ ใช้ชีวิตหรูหราสุขสบายเลยครับ มีเงินทองใช้แบบไม่ขาดมือเลยครับ แต่ว่าน้องเขาน่ะก็ต้องกลับอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่มีเพื่อน ไม่มีญาติพี่น้อง แถมยังสื่อสารกับคุณลุงแกไม่ค่อยเข้าใจอีกครับ เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของภาษาครับ งูงูปลาปลากันไป ก็หวังนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยจะเก่งขึ้นเอง และน้องเขาก็ต้องฝืนยิ้มฝืนทนครับ เสแสร้งทำเป็นมีความสุข ทั้งๆที่ในใจน่ะมันทรมานครับ น้องแกคิดถึงบ้านแล้วครับ เริ่มคิดถึงพ่อแม่ คิดถึงเพื่อนๆที่เคยไปมาหาสู่กัน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ สุดท้ายน้องก็เลยเลือกที่จะหย่าครับ หลังจากเก็บหอมรอมริบได้สักพักนะครับ น้องเองก็เลยกลับมาอยู่เมืองไทย สร้างบ้านหลังโตเลยครับ เริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ว่าจะเคยลำบากมาก่อนนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้น่ะน้องเองนั้นก็มีความสุขครับกับธุรกิจใหม่ที่เพิ่งจะมาเปิด เห็นไหมนะครับทุกท่าน บางครั้งอะเงินมันก็ซื้อความสุขที่แท้จริงไม่ได้ การแต่งงานเพื่อหวังเงินฐานะเพียงอย่างเดียว มันก็อาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ในบางเวลา ความอึดอัดใจได้ในภายหลังครับ ดังนั้นน่ะก่อนเราจะตัดสินใจเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตเราครับ เราก็ควรจะเลือกคนที่รักเราจริงๆครับ เข้าใจเราดูแลเราได้ แม้จะไม่ได้ร่ำรวยก็ตามครับ จริงไหมครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงการนอกใจแล้วหลายคนนั้นอาจจะนึกถึงความเสียใจ ความเจ็บปวดของผู้ที่ถูกนอกใจ ซึ่งมันก็เป็นผลกระทบที่เห็นได้ชัด รุนแรง แล้วก็เกิดขึ้นทันที เหมือนกับโดนมีดกรีดแทงเข้าที่หัวใจ แต่ทุกท่านรู้ไหมครับว่าบาดแผลจากการถูกนอกใจนั้นน่ะ มันไม่ได้หายไปง่ายๆเหมือนกับแผลที่ผิวหนังนะครับ มันฝังลึกอยู่ในจิตใจ กัดกินเราไปเรื่อยๆครับ เหมือนกับมะเร็งร้ายที่ลุกลามไปทั่วร่างกาย ผู้ที่ถูกนอกใจหลายคนนั้นต้องทนทุกข์กับภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล นอนไม่หลับ กินไม่ได้ รู้สึกไร้ค่า สูญเสียความมั่นใจไปเลยครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ความมั่นใจที่ไหนนะครับ ความมั่นใจในตัวเองนี่แหละ มันเหมือนกับโลกทั้งใบอ่ะ มันพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตา บางคนนั้นก็อาจจะโทษตัวเองครับว่าเป็นต้นเหตุของการนอกใจนะ คิดว่าตัวเองอ่ะไม่ดีพอ ไม่สวยพอ จนไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครอีกเลยครับ ผลกระทบทางจิตใจเหล่านี้นะครับ มันอาจจะส่งผลลัพธ์ต่อความสัมพันธ์ในอนาคตได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ บางคนนั้นอาจจะกลัวการถูกนอกใจจนไม่กล้าที่จะเปิดใจรักใครอีกเลย หรือบางคนนั้นอาจจะระแวง จับผิดคนรักตลอดเวลา จนทำลายความสัมพันธ์ลงไปแบบดื้อๆอย่างนั้นแหละ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยกำลังมีความสุขกับชีวิตคู่ คิดว่าชีวิตนี้เนี่ยคงจะไม่เจอเรื่องร้ายๆอะไรอีกต่อไปแล้ว แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ย จู่ๆคุณก็พบว่าคนที่คุณรักที่สุดนะครับ คนที่คุณแบบไว้ใจที่สุดเนี่ย คนที่คุณฝากชีวิตไว้ด้วยเนี่ย กลับแอบไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนอื่น ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนกับโลกทั้งใบของคุณนั้นพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตาเลยแหละครับ ความเชื่อใจความมั่นใจในชีวิตเนี่ยที่คุณเคยมีมันน่ะ มันจะหายวับไปในพริบตา คุณอาจจะไม่รู้สึกโกรธครับตอนนั้นน่ะ หรืออาจจะยังไม่รู้สึกเสียใจผิดหวังสับสนอะไรก็ตามครับ แต่มันจะตามมาในภายหลังแน่นอนครับ อีกไม่นานหรอก แล้วพอความรู้สึกเหล่านั้นมันตามมาเนี่ย คุณก็อาจจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับว่าทำไม ทำไม ทำไม ทำไมอยู่นั่นแหละครับ ทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้ เราทำอะไรผิด หรือว่าเรามันไม่ดีพอครับ คำถามเหล่านี้น่ะมันจะวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาครับ ทำให้เรานอนไม่หลับกินไม่ได้ แล้วบางครั้งอ่ะเราก็ซึมเศร้าวิตกกังวลแล้วก็สูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับ และที่แย่ไปกว่านั้นน่ะ บาดแผลจากการถูกนอกใจน่ะ มันไม่ใช่แผลที่หายง่ายๆ มันฝังลึกอยู่ในใจ คอยกัดกินทิ่มแทง แล้วก็หลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา เอาละครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมนั้นได้พาทุกท่านนั้นไปสำรวจโลกของการนอกใจกันอย่างละเอียดแล้วนะครับ ทั้งสถิติปัจจัย แล้วก็ผลกระทบ หรือแม้แต่มุมมองต่างๆที่ผมนั้นได้หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ การนอกใจน่ะ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนซับซ้อนมีมิติที่หลากหลายเกินกว่าจะตัดสินกันด้วยขาวหรือดำเพียงอย่างเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การสื่อสารครับ ความเข้าใจและก็ความซื่อสัตย์ที่มีให้กันในความสัมพันธ์นะครับ และผมอ่ะขอฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆไว้ทุกท่านนั้นได้นำไปขบคิดกันนะครับ การนอกใจเนี่ย มันไม่ใช่ทางออกของปัญหา หากมีปัญหาในความสัมพันธ์เนี่ย เราควรจะหันหน้าเข้าหากันครับ พูดคุยกันตรงๆ เพื่อหาทางแก้ไขร่วมกันนะครับ การหลบหนีปัญหาหรือการนอกใจนั้น มันยิ่งจะทำให้ปัญหานั้นยุ่งยากมากขึ้นไปอีก ความซื่อสัตย์นั้นคือรากฐานที่สำคัญครับ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนรัก หรือครอบครัวครับ หากเรานั้นไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ความสัมพันธ์นั้นก็จะพังทลายลงไป และที่สำคัญนะครับคือ ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยนะครับ การให้อภัยนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ หากเกิดการนอกใจ การให้อภัยนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากครับ แต่หากเราสามารถให้อภัยได้ เราก็จะเป็นฮีโร่ครับ มันจะทำให้เราอ่ะหลุดพ้นจากความทุกข์ความเจ็บปวด แล้วก็สามารถก้าวเดินต่อไปได้กับคนรัก คนปัจจุบันได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับ ความรักอ่ะมันต้องการการดูแลนะครับ ความรักอ่ะมันเหมือนกับต้นไม้ ต้องการการดูแลเอาใจใส่ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ถึงจะเจริญงอกงามครับ หากเราปล่อยปละละเลยไม่ดูแลความรักนั้น มันก็อาจจะเหี่ยวเฉา แล้วก็ตายไปได้ สุดท้ายนี้ครับ ผมอ่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ขอทุกท่านที่มีความรักอ่ะ ก็ขอให้มีความรักที่ดี มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงครับ แข็งแรง แล้วก็มีความสุขตลอดไปนะครับ สำหรับใครที่ยังโสดอยู่แล้วอยากมีคู่เนี่ย ก็สนุกกับความโสดต่อไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมี ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย เหนือสิ่งอื่นใดแล้วล่ะก็ ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้น ก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ